อ่าสวัสดีครับทุกท่านครับ อ่าผมไกด์แทนเองนะครับ ถ้าอยากมาเที่ยวเวียดนามกลางนะครับ ติดต่อไกด์แทนได้นะครับ โอเคครับ อ่าวันนี้ผมขออนุญาตสัมภาษณ์สองท่านนะครับ ที่มาจากภูเก็ตนะครับผม อ่าอีกท่านหนึ่งมาจาก อ่าฝรั่งเศสครับ และอีกท่านหนึ่งมาจากภูเก็ตนะครับผม วันนี้เราไปเที่ยวด้วยกันมาสี่วันแล้วเนาะเกือบสี่วันแล้วครับ ก็ผมอยากจะขอสัมภาษณ์นิดนึงว่า อ่าสัมภาษณ์นิดนึงว่า ผมบริการของไกด์แทนเป็นยังไงมั่ง อันดับแรกก็จะขอให้คนท่านหนึ่งที่เป็นอ่าคริสเตียนเป็นคนฝรั่งเศสขอพูดก่อน
Bonjour.
เอาเป็นภาษาฝรั่งเศสไปเลยนะครับ โอ เค
You can speak French language.
In French.
Um, explain for the trip we come to travel in Vietnam with
Yeah.
Yes.
guides hand.
Yeah.
J'ai aimé voyager avec Tran parce qu'il a très bien compris quels étaient mes besoins en termes de prestations, notamment l'hôtel, les restaurants. Je souhaitais assez chic et confortable. Nous avons passé un bon moment, c'est-à-dire quatre jours ensemble. Nous avons pu visiter en quatre jours euh, Da Nang et ses environs.
โอเค thank you sir. So โอเคครับต่อมาก็
โอเคแล้วพี่เอาเลยนะ
เจอเจอต่อมาก็จะเป็น
พี่อ้วน
ครับพี่ครับ
อ่าโอเคสำหรับพี่อ้วนมาเที่ยวเวียดนามในครั้งนี้เอ่อ
ครับ เอาใกล้ๆครับ
เอ่อน้องแทน ซึ่งเป็นไกด์นำเที่ยวเอ่อ พี่รู้สึกดีมากในการต้อนรับครั้งนี้
ครับ ครับผม
นะคะอ่าคืนแรกที่พาไปที่บานาฮิลก็รู้สึก happy
ครับ
แล้วอ่าหลังจากนั้นเราไป
ฮอยอันครับ
ออยอันก็ happy สำหรับนั่งเรือกระด้งอ่าคิดว่าครั้งต่อไปจะชวนเพื่อนมาเที่ยวที่นี่อีกอาอยากให้น้องแทนเป็นไกด์นำเที่ยวสำหรับอ่าเพื่อนๆแล้วก็อ่าลูกชายที่จะมาครั้งต่อไป
ครับ
ขอขอบคุณน้องแทนมากที่บริการเป็นอย่างดี
ครับ ขอบคุณมากครับ
อ่าคิดว่าเอ่อนักท่องเที่ยวคนอื่นถ้าเจอเว็บไซต์อันนี้สำหรับเอ่อ น้องแทน ให้ติดต่อน้องแทนได้เพราะน้องแทนบริการดีมากค่ะ
ครับผม
เออขอบคุณมากๆในครั้งนี้พรุ่งนี้พี่ก็กลับภูเก็ตนะคะ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ ตอนนี้เราหายกลัวกันหรือยังครับ
หายกลัวแล้ว
หายกลัวแล้วนะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอขอบคุณพี่ครับที่ได้เลือกบริการของผมครับ แล้วก็มาเที่ยวด้วยกันเรียกว่ามาเที่ยวด้วยกัน แล้วก็ผมก็จะได้มีประสบการณ์ด้วย
ค่ะ
ครับ คือผมมาไปเที่ยวกับผู้ใหญ่นะผมก็จะได้พูดคุยแล้วได้มีประสบการณ์อันนี้ผมขอบคุณมากที่
ค่ะค่ะ พี่ก็ขอขอบคุณเช่นกันค่ะที่อ่า Take care เป็นอย่างดีนะคะ
ใช่ ครับแล้วผมก็จะได้เรียนรู้ด้วยเพราะว่าเราต้องเก็บอ่าชีวิตของเราด้วยอนาคตด้วยเราต้องดูแลชีวิตด้วยเนาะ
ค่ะ
คือประสบการณ์จากพี่ผมก็จะได้แบบเรียนรู้ <laughs> แล้วก็ต้องทำตามด้วยครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผมก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็ขอฝากไว้กับอ่าลูกค้าท่านไหนที่ดูคลิปนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าถ้ามาเที่ยวกับไกด์แทนอ่าถ้าติดต่อไกด์แทนได้แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอ่าแบบจะโดนหลอกหรือว่าโดนโกงอะไรนะเพราะว่าผมเองดูแลใส่ใจครับแล้วก็ผมก็เคยอยู่กับเพื่อนๆคนไทยมาหลายปีครับผมก็แบบ อืมรักอ่าเพื่อนๆคนไทยมากแล้วก็รักประเทศไทยมากครับผมผมไม่ได้ทำเรื่องหลอกลวงอะไรหรอกครับถ้าสนใจมาเที่ยวเวียดนามกลางนะครับก็ไกด์แทนเลยนะครับผมโอเคครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ครับผม